เด้อพี่น้องเด้อไปไปไปกิน
ไป ไปกินกินหมักไม้หมักตอกเอ้ยได้เวลาแล้ว
แล้วปลาเผา
พักพักไป
รอบนี้ก็สิ
เอามาไว้ตรงนี้
หุ่มรอพี่น้องเอ้ย
เมื่อนี้กิน
อ๋อพี่นาทำงาน
กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ
ถ้ากินปลาเผาต้องไป
ย่าบอกว่า
หาร้านไหนอะ
กินพรุ่งนี้ตอนเที่ยงวันนี้ไม่ไหวแล้ว
พี่นา
ดำเลย
อาจารย์พี่นาพี่นาฝากสวัสดีป้าด้วย
อ่ะมา
พรุ่งนี้จะกินที่ไหนล่ะมื้อนี้ดำหมดแล้วจะไปกินสายเหรอ
นะก็กินได้กิน
อ๋อ
ยาใส
กินเที่ยงพรุ่งนี้บอก
เหมือนเดิมอะร้านร้านปุ๊บแล้ว
ฝากบอก
นั่นไงนั่นไง
ฝากบอกลุงป้าด้วย สวัสดีค่ะพี่นา
ของใครอยู่นี่
โอ้ยแดดบัดนี้
ย่าสิบอก
ไม่
มามามา
เอาพี่นา
ย่า
พี่นา
อันมาด้วยกันแม่
อะไร
อันมาด้วยกัน
เอิ้นเขามากินน้ำเขาไม่มาแล้วเลยเอามาปิด
ค่ะพี่นาเดี๋ยวนี้บอกให้ค่ะ
เอาไปแล้วบอกพี่ใหญ่นะนึกว่าจะลงขี้ตม
ไม่น่าเชื่อดำนาวันเดียวเสร็จ
นั่งพักเหนื่อยนะ
ป้าก็ไม่เชื่อ
นั่งพักเหนื่อยนะคะ นั่งพักเหนื่อย
ร้อยไร่
นาพันไร่โอ้พญพ่นก็จะพิทายน้ำพย่ำขึ้นอ้าวจะให้ปุ๋ยอีกบาทนี่อย่างนั้นน่ะหลอกกับปูมากัดบาเจ้ากับเออกับปูมันจะกินบังมังคุด มันก็มากัดเขาแล้วก่อน
ไปไปกินโทรศัพท์
เขาเพื่อเอากามาทุเรียนลง
ต้องเอาเหยียบบ่
เขาดำแล้ว
มังคุด
แข็ง
ไม่เอา
ต้องกินมังคุดตาม
เขาหามองกินขยะ
มันเข้ากันเลยอ่ะเงาะมันร้อนใช่ไหมแล้วก็กินมังคุดเข้าไป
อันนี้มากินมากไหมป้าดา
ไปแม่ไปแม่อืม
ได้ชั่วโมงนึงแล้ว
ค่อยเม่นจนจะม่วงคืนแล้วท่านว่าขายก้ากี่ร้อยคะสามร้อยกว่า
ทุก คนเก่งมากน่ารักขอบคุณค่ะ
สามร้อยสี่สิบสี่มัด
ยังมีคลิปที่ยังไม่ได้ลงนะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์ค่อยลงคลิปเด้
ลุงดำอยู่คนเดียวน่ะนะไม่เงียบ
อ นะคะ คนเดียวเสร็จเลยเหรอ
ตรงนี้
ใช่ค่ะวันเดียวเสร็จเลยค่ะ
เขาหยุดลุงไม่หยุด
ไปไปพี่นิดไปกินไปกินทางนั่งเสมอกัน
มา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 เพื่อน
ป้ากินกิน
ไปนางเข่าเฟรม
ๆทำไมนั่นลุงบอกว่ามีคนจองตัวเลยเหรอ
เออ
ลุงอ่ะ
ดำนาเหรอ
เออเสียงอีสาน
โอ้ยคันผู้เรือผู้เรือดำหน้าแกล้งแล้วว่าเขาไปจองจองเลย
เขาว่าโอ้จองตัวปันเสียงอีสานเนาะลุงพ่ออันพ่อโอมภาษาเขาเอิ้นพ่อโอม
ลุง ดำนาไว
อืมมังคุดอะเนื้อสวยมาก
ไม่ถ้าชมถ้าชมแกบ่อยๆนะแกดำหมดเลย
ปุ๊ให้เลือกมังคุดอะ
มันแกงไว้
หนูนี่แหละเลือก
เลอะดำโละถอนกล้าก็ไวดำก็ไว
พักเบรกนะคะ
ดำไวมากเลยสุดยอด
นะคะ
ลุงอะดำก้าดำ
ขอบคุณพี่นานะคะ
ก้าดำนามัดก้าไปหมดยกเว้นทำลูกสาว
ได้ยิน
สวัสดีค่ะ
ไปดำบ้านลุงเต่าไหมไปจ้า ต้องเคลียร์น้ำบอกก่อน
ไม่ถึง
กินได้
ไปไม่ถึงมือมัน
กล้าน้ำภาษาพูดละ
เอาเรากล้าบอก
เออกล้าไม่มีกล้าหมดแล้ว
เรากล้าหมดแล้ว
อันนี้ก็เห็นเฮาดำกระเทิน
ลุงไปขอโทษเนาะไม่ได้
มังคุดมังคุด
โอ้ยมังคุด
ถ้าเฮาหามาแม่นี่มามากินมากิน
นี่
โลเท่าไหร่ปุ๊มังคุดอ่ะ
มานี่มานั่งนี่มานั่งกินเดียวนี่มา
น่าซื้อดูดิดูเนื้อมังคุดดิ
ของ
เออนั่นละงาม
ของลุงเต่าต้องรอก่อนทุกคนเพราะว่า
กล้ามันกล้ามันยังเล็กอยู่
มังคุด
น้ำกันเยอะพร้อมบัดนี้
น้ำก็เยอะด้วยต้องรออีกสักพักก่อนรอกล้าก่อน
ไม่เหลือเจ็ด
รอกล้านาเดิมเนี่ยมันเหลือแบบไม่พอ
ซื้อ ซื้อเงาะมาสองสองร้อยซื้อมังคุดสามร้อย
นิตยาบอกว่าบ้านสรฤษีกับเมิดเนาะนิดเนาะไม่ได้กล้า
วันนี้นวดลุงด้วยนะป้าว่าสันว่าโตไผโตมันละเด้อก็ลุงยังมานวดให้คอย
มังคุดสวยมากเลย
ดูดิเนื้อ
เหลือแค่ตรงที่เห็นน้ำทุกคน
ไปกินเงาะแล้วเมื่อกี้มังคุดมังคุดจะเปรี้ยว
ไม่พี่หวานเลยนะ
ไม่กินเงาะก่อน
โอ้เขาเขาก็กินอยู่
แซ่บดีนะ
ผสมผสานหมดเลย
เขาได้เขาได้อยู่ไม่เปรี้ยวมาก
สวยมากเลยนะมังคุดสวยมากเลย
อ่าพี่รถไปไหนแล้ว เข้ารถอีกแล้ว พี่รถเข้ารถสตาร์ทเครื่องในรถหน่อยโอ้โห
แกเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันเห็นแกสตาร์ทรถเป็นชั่วโมงไม่ลงนะ
พี่นวัดบ้านพี่เปิดปั๊มน้ำมันเหรออะรถสตาร์ททั้งวันน่ะ
อะไรนะ
หาเรื่อง เอาไอ้เปียกมันเงียไปใส่บาดทิมแก้วน้ำอ้าปากอะไรไปใส่ละบาด
มันกินแล้วมันก็ไปเอาออก
โอ้เขาห้องน้ำไปชั่วโมงหนึ่งทุกอย่างลุงทำเก่งหมดยกเว้นลูกสาวถูกต้องนะครับ
ห้องเฮือนนี่น่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
มันไม่อันนั้นหรอก
เออนี่ก็ต้องแจ้งไปนะมึงยามเช้ายามแรกกันแล้ว
ลูกมาให้โฮมมัน
เจ้ามี
มือเลยเจ็บ
ถ้าถ้าถ้ามีเออมือเจ็บ
เราเจ็บ
มือน่ะคัดแน่นอน
มือนี้เลยให้มันหุ้มเรา
พวกเจ้าวันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่เย็นนี้
ลงพร้อมกันแต่ตอนนั้น
เย็นนี้ไม่เท่าไหร่
ไม่ได้ลงอีกเลย
พรุ่งนี้เช้าขึ้นมาพวกเจ้า
เดี๋ยวรู้สึกเลย
ไม่ใช่รู้สึกแล้วมันใช่เลย
เดี๋ยวกินไอ้ปลาไตรโจรสองเม็ด
ไม่จริงๆค่ะถ้าอยากให้นั่นก็อย่าคลายกล้ามเนื้อกินไว้เลย
ใช่กินข้าวก็เนื้อตัก
เย็นนี้ต้องคลายกล้ามเนื้อเอาไว้
ค่อยว่าดำนาเบากว่าขนต้นไทรอีกนะ ต้นไทรโคตรเหนื่อยเลยดำนายังไม่เหนื่อยนะ
เดี๋ยวมันจะปวดสะโพกนะป้าในบ้านมาดูนะ
สะโพกมันตึงมัน
แต่มันจะปวดกว่ายกยกไอ้นั่นนะต้องต้องกินยาคลายกล้ามเนื้อเอาไว้ เชื่อค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ว่าอะไรมันแตกต่างกัน
ไม่ไม่ไม่ค่อยดำนาค่อยว่าไม่ได้หนักเท่าไหร่
ไม่หนัก
ถามต้นไทรวันนั้นน่ะโอ้โห
อันนี้ขาไปในบ้าน ขาให้เสือหรือขาใหญ่นะ
จ้ามีแต่ขี้ตมเตรียมกล้องเลย
อ๋อน้ำแดง ถ้าเป็นกุมารมาถ้ากินน้ำแดงพวกเขากินน้ำขาวมันก็พิเศษกว่าหมูเถอะวะ
น้ำแดงอยู่แต่ตู้ฮันเดอร์มือเด้อ
นี่ในมือนี่
เขาไปเอาบ่
ครับ
อยู่ตู้
ตู้เย็นนะเมื่อกี้
เขาไปเอาแล้วบ่
เนาะเป็นนันของหนอง
ยากแล้วใช่ไหม
โอ้
อุ้ยเพื่อน
จะเอาจะเอาลูกสาวออกมาเป็นสามหนุ่มสามมุมเลยกันวะปวดโพ่ลุงก็ดำอยู่โน่นทุกคนไม่ได้ซูมนะ
มามาค่ะพี่นาพักเบรกนะคะ โอ้ยนี่สิไปแล้วมาสากับหมูนะยันประทานหมู
ขอบคุณขอบคุณคุณคุณพี่นาเนาะที่เลี้ยงเมื่อวานนะ
อ๋อพี่นาเลี้ยงข้าวเที่ยงเมื่อวานใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่
ขอบคุณพี่นานะคะเมื่อวานที่เลี้ยงข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเมื่อวานนี้ทีมถอนกล้า
ทีมถอนกล้า
ทีมถอนกล้าทุกคน
พี่นาฝากสวัสดีลุงกับป้าด้วยนะคะ
ค่ะพี่นาขอบคุณค่ะ
พี่นาทำงาน
รับทราบค่ะเมื่อวานนี้ทุกคนได้กินข้าวอร่อยมากฮักเธอบอกส่งกำลังใจเต็มร้อยจ้าไปขายยำร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลำไยสวัสดีค่ะ คุณแม่พาราดี ขอบคุณนะคะ ส่งกำลังใจให้
จะได้เปิดร้าน
ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อร้าน
ขอบคุณคุณแม่พาราดีนะคะ ให้กำลังใจทุกวันเลยนะคะค่ะ
ครบชั่วโมงแล้ว
พี่นานี่นี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่นาสำหรับกาแฟ
เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วบอก
นะคะ คุณสำราญมากดให้แล้วคุณนิดขอบคุณค่ะคุณสำราญ
อะไรก็ไม่อร่อย
ครบชั่วโมงแล้วป้าเอาแต่นะมันครบไปว่า
ผลไม้
ถาม ถามป้าแตนสิพี่นาคือใคร
จันดีคุณสมบูรณ์คุณพันโอนคุณพีพีคุณป
ป้าแตน
พี่นาคือใคร
แม่จตุพรพี่นภาขอบคุณ
โอ้ยบาด
พี่สมแต่
นี้บ่
สนุกจัง
บ่แม่นพี่นาของกงเป็นบ่คนละคน
ย่าพอแล้วมั้ง
ไอแอมนันทนา
แอดไอเอ็ม
แอดไอแอมนันทนา
ย่า ย่าสิ
ไอเอ็ม
เก้าล่ะ
ยายช้อยก็ใช่
สวัสดีค่ะ
ใหญ่เอ้ยซื้อนะ.